สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่ะอย่างนี้ครับ
ฝั่งนี้
ครับฝั่งนู้นก็มีใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันคลิปหน้านะอ่ะมาดูฝั่งนี้ก่อนนี่ horse
ฝั่งนี้ได้หรอ
ม้า pink horse ม้าสีชมพู
ปลาด้วย
let's go let's go horse no dinosaur ตัวอะไรอีก โอ้ Triceratops โอ้ cow buffalo ภาษาอังกฤษว่าไงตัวนั้นน่ะ
Elephant.
Elephant เอาเอาเอามาวิ่งรวมกันหน่อยเร็วไป let's go let's go
เรื่องนี้ทำไมไม่ได้เป็นคนดี
โอ้วันนี้เรามีเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย
ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้กันเริ่มมีน้องหมาด้วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเอามา <laughs> Dog
อ่ะ อ้าว อ่ะฮะ
Cow
แล้วบ้าฟังนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันเดินไม่ติด
อืม อืมวันนี้เรามีสัตว์เต็มไปหมดเลย อ่าไหนเดินโชว์ซิ
ไม่มีอะไร
อืมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย